Hello kids, welcome to Learn Math with Teacher เปรี้ยว again นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิป หก นะคะเป็นคลิป หก for study with Teacher เปรี้ยวแล้วนะคะสำหรับ topic for this clip is rounding number นะคะหรือการหาค่าประมาณของจำนวนนับนั่นเองสำหรับการหาค่าประมาณของจำนวนนับเป็นอย่างไรนะคะ Teacher เปรี้ยวจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าให้นักเรียนเนี่ยลองหาค่าประมาณซิว่าความสูงครูเปรี้ยวเนี่ยครูเปรี้ยวสูงประมาณเท่าไหร่นะคะลองคิดสิคะว่าครูเปรี้ยวสูงประมาณเท่าไหร่ บางคนอาจจะตอบว่าครูเปรี้ยวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบครูเปรี้ยวสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหรือครูเปรี้ยวสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วนะคะครูเปรี้ยวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งคนที่ประมาณความสูงครูเปรี้ยวว่าหนึ่งร้อยห้าสิบถือว่าเป็นคำตอบที่ใกล้เคียงกับความสูงของครูเปรี้ยวจริงๆนะคะนี่ค่ะเป็นตัวอย่างการหาค่าประมาณนะคะนั้นเราเข้ามาสู่เนื้อหากันเลยนะคะตัวตัวอย่างแรกนะคะที่เชอเปรี้ยวจะพูดถึง rounding number to the nearest ten นะคะเป็นการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะเป็นการหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะเป็นอย่างไรเรามาดูกันค่ะนะคะจากเส้นจำนวนนะคะที่เชอเปรี้ยวให้ไปนะคะจากเส้นจำนวนที่เชอเปรี้ยวให้ไปนั้นเชอเปรี้ยวให้ student นะคะหาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะของ เก้าร้อยสิบหก ค่ะให้หาค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยสิบหก นะคะว่าใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบอะไรระหว่างจำนวนเต็มสิบ เก้าร้อยยี่สิบ กับจำนวนเต็มสิบ เก้าร้อยสิบ นะคะอ่าจะได้สังเกตว่า เก้าร้อยสิบหก นั้นนะคะจากเส้นจำนวนที่ให้ไปนะคะจะเลยไปหาจะเกินครึ่งค่ะจะเกินครึ่งไปแล้วนะคะใกล้เคียงกับ เก้าร้อยยี่สิบ นะคะมากกว่า เก้าร้อยสิบ ใช่ไหมคะดังนั้นดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยสิบหก จึงตอบว่า เก้าร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะอ่าจะสังเกตว่านะคะจำนวนที่เราให้หาค่าประมาณใกล้เคียงเนี่ยถ้ามันมีค่าตั้งแต่ครึ่งหนึ่งเป็นต้นไปนะคะถ้ามีค่าแต่ครึ่งหนึ่งเป็นต้นไปนะคะอ่าเราจะปัดเป็นเลขที่มีค่ามากนะคะคือ เก้าร้อยยี่สิบ เราจะปัดเป็นค่าของจำนวนเต็มสิบที่มีค่ามากนะคะก็คือ เก้าร้อยยี่สิบ นะคะแต่ถ้าตัวเลขที่เชื่อเปรี้ยวนะคะให้หาค่าประมาณใกล้ให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบนั้นนะคะมีมีค่าน้อยนะคะมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งลงมามีค่าน้อยกว่าครึ่งกว่าครึ่งหนึ่งลงมานะคะอย่างเช่นครูเปรี้ยวว่าให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยสิบ สาม ของ เก้าร้อยสิบสาม คือเท่าไหร่ student นะคะจะต้องตอบว่าค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยสิบสาม คือ เก้าร้อยสิบ นั่นเองค่ะเราจะตอบว่า เก้าร้อยสิบ นะคะเพราะว่ามันมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะมันมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะคะของ เก้าร้อยสิบ กับ เก้าร้อยยี่สิบ นะคะ นะคะแต่ในที่นี้นะคะเชื่อเปรี้ยวให้ student นะคะหาค่าประมาณใกล้เคียงนะคะจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยสิบหก นะคะซึ่งพิจารณาจากเส้นจำนวนแล้วมันใกล้เคียงกับ เก้าร้อยยี่สิบ มากกว่า เก้าร้อยสิบ ดังนั้นเราจึงตอบว่า เก้าร้อยยี่สิบ นะคะเป็นค่าประมาณใกล้เคียงนะคะของ เก้าร้อยสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ rounding number to the nearest hundred นะคะตัวอย่างนี้นะคะเป็นการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะเป็นการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะซึ่งเราจะพิจารณาถึงหลักร้อยนั่นเองซึ่งเราจะพิจารณาถึงหลักร้อยนั่นเองนะคะอ่าจากเส้นจำนวนที่เชื่อเปรี้ยวให้ไปนะคะเป็นเส้นจำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่พันแปดร้อย กับ สี่พันเก้าร้อย นะคะอ่าซึ่งตัวเลขที่เชื่อเปรี้ยวให้หาค่าประมาณใกล้เคียงก็คือ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะอ่าให้ student นะคะหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งถ้าเราพิจารณาจากเส้นจำนวนที่ให้ไปจะสังเกตว่า สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด นั้นนะคะใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงกับ สี่พันเก้าร้อย นะคะใกล้เคียงกับ สี่พันเก้าร้อย นะคะมากกว่า สี่พันแปดร้อย อยู่นะคะดังนั้นเราจึงตอบว่าค่าประมาณนะคะจำนวนเต็มร้อยของ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ก็คือ สี่พันเก้าร้อย นั่นเองค่ะ สี่พันเก้าร้อย นั่นเองนะคะตอบว่า สี่พันเก้าร้อย นั่นเองนะคะเอาค่ะ ต่อไปนะคะเชื่อเปรี้ยวนะคะจะพูดถึงการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะการจะพูดถึงการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ นะคะ rounding number to the nearest thousand นะคะการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะจากเส้นจำนวนที่เชื่อเปรี้ยวให้ไปนะคะ นะคะจากเส้นจำนวนที่เชื่อเปรี้ยวให้ไปเป็นตัวเลขที่อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสามพัน กับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะคือเราจะพิจารณาถึงแค่หลักถึงหลักพันนะคะเราจะพิจารณาถึงหลักพันนั่นเองนะคะโดยที่จะเรียกให้ student นะคะหาค่าประ ณนะคะเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะเชื่อเปรี้ยวนะคะให้ student นะคะหาค่าประมาณของจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะซึ่งพิจารณาจากเส้นจำนวนแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะมันอยู่กึ่งกลางค่ะมันอยู่กึ่งกลางนะคะระหว่าง หนึ่งหมื่นสามพัน กับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะมันอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นสามพัน กับ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วเราจะตอบว่าค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันคือ หนึ่งหมื่นสามพัน หรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดี ตามหลักคณิตศาสตร์นะคะถ้าตัวเลขที่หาค่ามันใกล้เคียงนั้น มันอยู่กึ่งกลางนะคะมันอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มที่เราจะตอบนั้นให้เรียนปัดค่ะปัดไปตอบนะคะปัดไปตอบนะคะเป็นคำตอบตัวเลขของจำนวนเต็มที่มากขึ้นนะคะ นะคะให้เรียนปัดคำตอบนะคะเป็นค่าของตัวเลขเป็นการประมาณนะคะค่าของตัวเลขเป็น เป็นจำนวนที่มากขึ้นและที่นี้ก็คือ หนึ่งพัน สี่ร้อย นะคะที่นี้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะดังนั้นเราจะตอบว่าค่าประมาณนะคะเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ student นะคะ ก็ไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปนะคะดูคลิปหรืออ่านหนังสือทบทวนเพิ่มเติมนะคะ student อาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะตัวอย่างถัดมาค่ะตัวอย่างถัดมาอันนี้นะคะอยู่ใน exercise นะคะอยู่ใน exercise page fourteen นะคะ page fourteen นะคะ page fourteen นะคะที่เขาให้ student นั้นขีดถูกหน้าข้อความที่ประมาณค่าที่ถูกต้องและกากบาทผิดหน้าข้อความที่ประมาณค่าไม่ถูกต้อง อ่าตัวเลขเช่นเรียกยกมาบนกระดาน on the whiteboard นะคะอยู่ในข้อสองนะคะอยู่ในรูป star นะคะ ของตัวอย่างที่สองนะคะที่บอกว่าระยะเวลาหนึ่งเดือนตะวันออมเงินได้ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาท แล้วเขาประมาณว่าในระยะเวลาหนึ่งเดือนตะวันออมเงินได้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถือว่าเป็นการประมาณค่าที่ถูกต้องหรือไม่นะคะอาจจะได้พิจารณาสิคะถือว่าเป็นการประมาณค่าที่ถูกต้องไหม อ่า ตอบได้เลยว่า ถูกต้องนะคะทำไมถึงถูกต้องอ่าเรียกค่ะพิจารณาดูค่ะ สังเกตค่ะตัวเลขที่เปลี่ยนไปคือ ค่าประมาณที่เปลี่ยนไปก็คือตัวเลขในหลักร้อยนะคะจาก สี่ร้อย เป็น ห้าร้อย นะคะจาก สี่ร้อย เป็น ห้าร้อย ซึ่ง สี่ร้อยหกสิบสาม นะคะถ้าเรา เอามานะคะเอามาเขียนในรูปของเส้นจำนวนแบบนี้นะคะ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะอยู่ระหว่าง จำนวนเต็มร้อยของ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กับ สองหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อย ใช่ไหมคะ อ่า สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเอามาเขียนรูปของเส้นจำถ้าเอามาเขียนรูปของเส้นจำนวนแบบนี้นะคะ จะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยของ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งนะคะ ซึ่ง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะคะ เราก็จะเราจะพิจารณาถึงหลักร้อยเท่านั้นนะคะ เราจะพิจารณาหลักร้อยเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยหกสิบสาม นะคะ มันใกล้เคียงกับอะไรคะ ใกล้เคียงกับ ห้าร้อย มากกว่า สี่ร้อย นะคะ อ่า มันใกล้เคียง ห้าร้อย มากกว่า สี่ร้อย ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงของ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม จึงมีค่าเท่ากับ จึงมีค่าประมาณเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ finish แล้วนะคะสำหรับการหาค่าประมาณใกล้เคียงหรือการหาค่าประมาณของจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มนั่นเองนะคะหวังว่าหวังว่า student นะคะจะเข้าใจนะคะและสามารถทำ exercise ได้นะคะสำหรับ exercise นะคะที่ตรงกับคลิปนี้นะคะจะอยู่ในเพจ thirteen กับ fourteen นะคะในหน้า สิบสาม และหน้า สิบสี่ ของ workbook นั่นเองนะคะ Don't forget นะคะ Don't forget your homework นะคะ แล้วก็ do your exercise ด้วยนะคะ โอเคค่ะ See you again next clip. Bye bye ค่ะ.